ชงแจกเงินผู้ถือบัตรคนจนคนละ 3,000 บาท มีเข้าข่ายถึง 2 ล้านคน สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะ ชงแจกเงินผู้ถือบัตรคนจนค่ะ คนละ 3,000 บาท มีเข้าข่ายถึง 2 ล้านคนเลยนะคะ เป็นกลุ่มที่ยังตกหล่นไม่ได้รับการช่วยเหลือ เตรียมแจกคนละ 1,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน เมื่อวันที่ 3 มิถุนายนผู้สื่อข่าวรายงานไว้นะคะ ว่าในวันที่ 4 มิถุนายนมีประชุมคณะกรรมการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 มีปลัด 10 กระทรวงนะคะเข้าร่วมและ นายประสงค์นะคะภูลธเนศปลัดกระทรวงการคลัง เป็นประธานจะพิจารณามาตรการจ่ายเงินเพิ่มเติมให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะหรือบัตรคนจนนั่นเองนะคะที่ยังตกหล่นไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆคนละ 1,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนรวม 3,000 บาทเพื่อดูแลคนไทยทุกกลุ่มที่ได้รับการช่วยเหลือ ให้ได้รับการช่วยเหลือนะคะจากโควิด -19 อย่างเท่าเทียมกันนะคะซึ่งการจ่ายเงินรอบนี้นะคะจะเป็นเงินที่จ่ายเพิ่มเติมจากสวัสดิการที่ได้รับประจำเดือนเช่นค่าครองชีพ 200-300 บาทค่ารถเมล์500 บาทค่ารถทัวร์500 บาทเบื้องต้นประเมินว่ามีผู้ถือบัตรสวัสดิการที่ได้เข้าข่ายได้รับการเยียวยาถึง 2.4 ล้านคนแต่ หลังจากตัดยอดการช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรและกลุ่มเปราะบางไปแล้วนะคะน่าจะมีผู้เข้าข่ายได้รับการช่วยเหลือไม่ถึง2ล้านคนนะคะแต่เรื่องนี้ต้องให้ที่ประชุมเห็นชอบก่อนและขอเสนอให้คณะกรรมการกลั่นกรองโครงการนะคะกลั่นกรองโครงการการใช้พรก.เงินกู้และครม.เห็นชอบต่อไปนะคะโดยจะนำเงินพรก.กู้เงิน1ล้านล้านบาทมาใช้นอกจากนี้ ในการประชุมจะพิจารณามาตรการช่วยเหลือผู้ลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จอีก 1.7 ล้านคนซึ่งจะพิจารณาลงรายละเอียดว่าแต่ละคนเป็น คุณสมบัติตรงตามเกณฑ์หรือไม่นะคะหากผ่านเกณฑ์และไม่เคยได้รับมาตรการช่วยเหลือใดมาก่อนก็มีสิทธิ์รับเงิน 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนแต่ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์จะนำเสนอให้ใช้มาตรการอื่นช่วยเหลือต่อไป ส่วนกลุ่มนักศึกษาหรือเยาวชนที่มีอายุไม่ถึง 18 ปียังไม่มีมาตรการช่วยเหลือตอนนี้นะคะ เพราะอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองอยู่แล้วนะคะ นายกรัฐมนตรีย้ำว่านะคะ ขอให้ช่วยดูแลคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากโควิดทุกกลุ่มทุกอย่างเลยนะคะ ให้ทั่วถึง ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลก็ได้ช่วยเหลือไปแล้วทั้งกลุ่มอาชีพอิสระ 15.1 ล้านคน เกษตรกร 7-8 ล้านคน กลุ่มเปราะบางอีก 13 ล้านคน และถัดจากนี้ก็จะช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จ รวมถึงอาจมีกลุ่มชายขอบนะคะ สังคมเพิ่มด้วย กลุ่มชายขอบสังคมนะคะ แต่การช่วยเหลือก็จะต้องไม่ซ้ำซ้อนกันนะคะ หากใครถือบัตรคนจนแล้วได้รับ 5,000 บาท โครงการเราไม่ทิ้งกัน หรือเงินเยียวยาเกษตรกรไปแล้วก็ไม่ได้รับสิทธิ์ 1,000 บาท 3 เดือนอีกนะคะท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้ฟังผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมรับฟังข่าวนะคะ ชอบกดไลค์ใจกดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ ให้คนอ่านข่าวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ